โอ้ คันเมื่อกี้มีแต่ไปทางโน้นครับชิดมุมโน้นเลยไปได้ เนี่ยเรื่องเรื่องรถไถเตี้ยเนี่ย คันก็ไม่จริงไอ้โน่นนะ เผลอๆก็จะชนนะ ฮะ ต้องถอยเอา ไปบ่ได้ดอก ตกสระนี่ยับเลยครับเมื่อถึงถมเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยครับสระนี้ เมื่อกี้เขามีแต่มุนตรงนี้ ก็มีแต่มุนตรงนี้
ไม่มัน มันลื่นตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
อันนี้มันเป็นสระเก่าเด็กก่อน
ใช่ไหม
ใช่ ตอนพี่ตอนนั้นพี่มาดันพื้นมันอ่ะไอ้ที่ให้มันหญ้าออกอ่ะ ตรงนี้มันเป็นสระ แล้วเขาไปขุดต่อใหม่ทางนู้น ไอ้นี่มันเป็นสระเก่าอ่ะ ถ้ามาตรงนี้ก็จมเลยเลยแถวนี้แหละสระ ตูริมสระ เขาเพิ่งจะถมเองไง ตรงนี้มันเป็นสระเก่านะครับ สระลูกเก่าที่เขาขุดไป ก้อนหัก หักล้อคืนได้ไหม ไม่ได้ปะ ล้อ เออแต่รถใหญ่อยู่แล้วลากยังไงก็ขึ้น อืม รถใหญ่ครับ ลากนิดเดียวก็ไปแล้ว